สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมครับบ๊อบบี้นิโม วันนี้มาเช้านิดหน่อยนะครับ เพราะว่า เนื่องจาก มีงานมีภารกิจต้องไปทำอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเราก็มาโดดร่ม 2-4 เหมือนเดิมครับ แล้วเราก็จะมาจับเป็นปืนนี้ครับ ได้ยินเด็กๆน้องๆหนูๆเขาว่ามันโกงครับ แล้วก็มันก็โกงมากด้วย ยิงใกล้ยิงไกลอะไรก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เจอคนขอยิงคนก่อน อ้าว2 เมตร น่าจะเจ็บ เฮ้ยไอตัวนี้ ไม่ดาว เฮ้ย หนึ่ง เป็นไงเพื่อนเป็นไง มาเพื่อนเราล่วงละโอ้โห ไม่เอา ไม่ดาวไม่ได้คิว อุ้ยนัวเกิน นัวแบบนี้พี่ชอบ เฮ้ย ไม่ดาว เฮ้ยเดี๋ยวมันลาดดิ นี่ไง คือฟรี เฮ้ยคือฟรีแล้ว
Double kill.
นี่ไง เฮ้ย นี่ไง เต็มหัว
Triple kill.
ทำไมน้อง ยังไม่หมดนะเนี่ย มาอีกแล้วหรือเปล่า ได้ยินเสียงเท้านี่ไงมาแล้ว มาเลยครับน้องเข้ามาดี กล้าหรือเปล่า ไม่กล้าเข้ามา เราจะยิงกันเองเอาเราไปกิน ลอยระวัง น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าน่าจะหมดแล้วครับทุกคน หมดแล้วไม่มีตัวแล้วก็ ฟาร์มของ ชิวๆนะคะ ไอ ผมเพิ่งได้อันเนี้ยได้ปืนอันเนี้ยมาปืนใหม่อ่ะ เพิ่งได้เลเวล2นะครับ เดี๋ยวอัพให้มันตันนะ ไม่ได้อัพดิเนาะไปยิงคนเนาะ ยิงคนแล้วก็ให้มันตันเป็นเลเวล3มันจะรัวขนาดไหน มันจะตึงขนาดไหนมันก็จะตึงนั่นแหละครับทุกคน ของใหม่อะไรก็ดีเดี๋ยวมันก็ nerf ลง นานๆไปมันก็ nerf ตอนนี้มันยังเป็นของใหม่อยู่ไง เอาเป็นว่าเราไปเจอกันที่บิฮอสกินะครับ เฮ้ย มันนัวเนียกันอยู่ตรงเนี้ย นะครับขอเตรียมหน่อยนะครับเฮ้ยไม่โดน นี่ไง2 เมตร ร่วง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
Quadra kill.
นี่ไง โดนล้าไปดิ นิดเดียว
Dominating.
หมดแล้วหรือเปล่า น่าจะหมดแล้วเนี่ย ไปกันต่อ มาดิเพื่อน รถมา นี่ ขับรถอะไรเนี่ย ผมเพิ่งตื่นนอนนะครับทุกคน ผมเพิ่งตื่นนอนแล้ววันนี้มาพากเยอะเลย ง่วงนอนมากกันตอนนี้ มีคนไหมเหมือนเนี่ย ไม่มีนะ ไปต่อ โอ้โห รถกระบะ แต่งซิ่งนะครับทุกคน เฮ้ย มีตัว ไม่ดาวอะ เจาะเลยเนี่ย นี่ไง ว่า เฮ้ย เลี้ยว3แล้ว
Unstoppable!
กิ้วๆเลยอย่างเงี้ย
ลงไงไหวอะ
แดงแป๊ด ผมไม่เล่นกับ ผมเล่นปืนอันนี้นะ ปืนใหม่เนี่ย เล่น เป็นปืนไกลแล้วก็ปืนใกล้ด้วยนะครับ AC เอาไว้เจาะไอวอลครับ เจาะไอวอลเร็ว มันมีลูกไฟ เฮ้ย มีตัวชุบกัน ชุบกันเหรอน้อง ไม่ปล่อยหรอกอย่างเงี้ย เล็งไว้รอเลยเนี่ย ให้เพื่อนเข้าไป มาดิ ออกมา นี่ไง บอก
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่ แตกหนึ่งตี้นั่งดูยาวๆนะพวก
โดนแค่ 2 เมตรนะครับ โดนเพื่อนยิงไป เรียบร้อย น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า เพื่อนบอกว่า เฮ้ย มันอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวอ้อมก่อนแป๊บนึง ยืนทำอะไร ยืนทำอะไร จับปืนนี้ร้อยกันเป็นสร้าง
Rampage!
เฮ้ย เก็บเสียง สวย ไหนกันดอ มีตัวหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย ไม่มีวะ ไม่เจอ เหมือนจะเห็น เฮ้ย ในบ้าน
ไปตรงนั้น
บอกเพื่อนเลยว่า ขับเลย เลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับ
ไปตรงนั้น
อยู่ในบ้านนี้เมื่อกี้เนี่ย เอาเห็นมันอยู่ในบ้านเนี่ย ไหนวะ ไปไหนแล้วเนี่ย เร็วเกิน เห็นแล้ว นี่ไง นี่ไงดาว เฮ้ย นี่ไง เข้าหัว โอ้โห เต็มกระบาล โคตรตึงอ่ะทุกคน ปืนเนี่ย เอาเลยว่าโคตรโกงอ่ะ ถ้าเล่นเป็นกว่านี้อ่ะ แม่งโกง โกงโคตรๆอ่ะ ขนาดเล่นไม่เป็นนะเนี่ย ยังโกงขนาดนี้ เฮ้ย เก็บเสียง2อันเลยว่ะ เอาหมดเนี่ย เหมา รถก็พังละ งั้นเราก็ โอ้โห เพื่อนยิงบอทนั่นน่ะ มันยืนนิ่งเลย ขี้หลาดว่ะ ขี้หลาดวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ไหวนะอย่างเงี้ย เมืองนี้มีตัวไหมเนี่ย เห็นมันยิงกันอยู่เมื่อกี้เนี่ย แวบๆ มาครับ นี่ไง มันยิงกันอยู่ แบบนี้โดนแจมแน่แบบเนี้ย อยู่ไหนจะ อ๋อ วิ่งอยู่เนี่ย เฮ้ย ยืนทำอะไร อุ้ย แม่งเต็มหัว เฮ้ย นี่ ไอ้นี่มาอีกแล้ว มาดิ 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 เอา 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 มันแดนมาแล้วมันเมื่อกี้เนี่ย ไม่ตายเลยเนี่ย โอตี้ มันแดนมามันไม่ไปวอเงี้ย มันแดนมาแล้วมันมันยืนนิ่งเนี่ย เรียบร้อยครับ ล่วง เหลือกี่ตัวเนี่ย เอ้า ชุบกันหมดอีกแล้ว เอ้า ไม่ชุบกันอีกแล้ว เหลือ13นะครับ เหลือ13ตัว 11น่ะ ถ้ารวมทั้งตัวเองก็น่าจะเหลือ11ตัว งั้นเราก็ไป มิมาสกิกันต่อเลย น่าจะมีตัวนะ มิมาสกิ น่าจะเยอะแหละ เพราะว่าวงมันเริ่มเล็กแล้ว ใช่ปะ มีหรือเปล่า เฮ้ย เห็นรถนะเนี่ย ไม่มี ไม่มีเหรอ มีหรือเปล่าเนี่ย สลิงเลย พีคมีไหม พีคมีไหม เฮ้ย นี่มันขับรถ กาลาบิ๊กฟูด กาลาบิ๊กฟูด โดดลง ยิง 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 โอ้โห เพื่อนเจอตัว อยู่ไหน ถอยมาดิ ถอยมา เพื่อนบอกไม่ถอยนี่ไงดาว เพราะผมคือหนวดขาวอะไร <laughs> ตายเถอะบอบบี้ดิโม ไหนวะ นี่ไงเอ๊ะกับเพื่อนนี้
Killing spree.
มั่วแล้วเนี่ย สับตะโขบมั่วไปเลยเดี๋ยวมันโดนเอง นี่ไง วง เฮ้ยทำไมคนมันยังเหมือนเดิมวะ เรียบร้อยแตก
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
โดนเพื่อน เอาหัวกระบาลนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห มาครับมา ตามของก่อนนะครับ ทำไมคนมันยังเหมือนเดิมวะ ยิงไปไม่รู้กี่ตัวเมื่อกี้เนี่ย อะไรวะเนี่ย คนจะเยอะไปไหนครับน้อง ในพีคน่าจะหมดแล้วนะ ไม่เห็นออกมา น่าจะอยู่อิมาสกิหมดแล้วหรือเปล่า มันต้องแน่นอนอยู่แล้วครับ มา งั้นเราก็ มุ่งหน้าไปบิมาสกิเลย เพราะว่าในพีคน่าจะหมดแล้ว ดูจาก minimap เนี่ยไม่เจอ เหลือเท่าไหร่วะเนี่ยเหลือ8 เหลือ7คน นี่ไง นี่ไง ไม่ตาย จอยวอลแม่งเลย ยังไม่ตายอีก มันอยู่ตรงไหน
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ร้อยหมดตี้ เพื่อนไม่เอาจัด แล้วตัวนี้มันไปไหนแล้ววะ ไอตัว ห้ามนั่งทำอะไรอ่ะน้อง นี่ไง นี่ไง ล่วง
โชว์ฟอร์มนี้ทีมแชมป์นอน
อยู่นั่งนำอะไร เพื่อนอยู่ไหนบอกขึ้นมา
Killing spree.
แต่ว่า เหลือกี่คนวะเนี่ย เหลือ3อุ้ย เพื่อนมันมาแล้วเกือบตุยเลย นี่ไหนวะ นี่ไง เดี๋ยว จะเอาเฮ้ยใจเย็น โอ้โหทางระบงทางระเบิดไอ้นั่นยิงฟรีเหรอไอ้นั่นยิงฟรีเหรอ ยิงฟรีเหรอ ยิงฟรีเหรอนี่ไงล่วง พันยาก่อนครับ เฮ้ยมึงมาจากไหน มาจากไหนเนี่ย ให้ตายเถอะ ซ้ำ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 โอเคเหลือ1-1ไหวไหวไหว1-1แล้วไหวไหว
Killing spree.
ที่หนึ่งต้องมาที่หนึ่งต้องมา นี่จะตาย โอ้บโอ้บโอ้โห เพื่อน อุ้ยไม่โดนเลยเพื่อนเลย อย่าเย็นเพื่อนเข้าตู้ก่อนก็ได้นะครับ มันชุบกันแล้วเพื่อน มันชุบกันแล้วเข้าตู้ก่อนก็ได้ เข้าตู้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  ตู้ดี นี่ดีเนาะ มาพระเอกลงมาแล้ว ร้อยครับล่วง ร้อยครับ จะถึงพื้นไหมเนี่ย อ้าว ได้แชมป์กลางอากาศครับทุกคน โอ้ยแม่งอย่างเท่ โคตรอลังการ นะครับนี่คือแชมป์ถ้วยกาไก่ ที่ Free Fire มอบให้คุณนะครับก็ฝากกดลงกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับบ๊ายบาย